นี่ตามตัวเจอแล้วนะคะ หายไปไหนมา โอ้ยพระเอกของเขา หายไปพร้อมสุดเส้นขอบฝัน ซีรีส์จบสาธิตอกหัก ไปอยู่นา4 วันเลยนะคะ กินข้าวปะกินข้าวหรือยังนี่
กินแล้ว
อ๋อนี่ค่ะ ตามตัวสาธิตเจอแล้ว โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อกหักน้ำซีรีส์น้ำน้องปิ่มแม่นบอ
โอ้
ปล่อยซีรีส์ปุ๊บ้เสียปั๊บ
โอ
ไปทำใจอยู่ใส
นั่นไงนะ
<laughs> ไปทำใจอยู่นะโอ้ยเนาะคนเฮานี่
ทำไงนะ
โอ้ยเป็นพระเอกก็ต้องทำใจแน่บางเทื่อพระเอกมันก็บ่ได้จบแบบแต่งงานกันคือหนังไทยเด้ อันนี้แบบเอาชีวิตจริงมาเล่นเลยนะ
เออ
เป็นยังไงอันซีรีส์เนี่ยอยากเล่นต่ออีกอยู่บ่หรือจังได
ฮะ
โอ้ยแต่ว่าเสี่ยปุ๊เพิ่นมีโปรเจกต์ใหม่เด้เพิ่นบ่เอาแล้วหนังหวานซึ่งๆนั่น
เออ
เพิ่นสิเอาหนังตลก
เออ
เรื่องอะไรนะเสี่ยปุ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้จะมาฝากซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์ครับสั่งเป็นหนังเลยนะครับเนาะขายในโทรศัพท์ทุกเครื่องทั่วประเทศแน่นอนครับ
ตั้ง
เร็วแน่นอนนะครับกำลังเขียนบทอยู่ครับ
เขียนบทอยู่
เรื่อง
เรื่อง
ปอบใหญ่มาหน้าทุ่งหมาหอนนะครับผม
ปอบยายมาณทุ่งหมาหอน
เป็น หนังที่ตลก สยองมวลห้า วิ่งกันทั้งเรื่องแน่นอนนะครับผม ฝากด้วยนะครับเร็วๆนี้แน่นอน
โอ้ยคือสิจอยแต่ว่าผู้กำกับอะ
พุ่มกับนอบไม่ตื่นอยู่นะครับ
เอาแล้วเธอไม่ใช่ผู้กำกับใช่ไหม
จะมี นักแสดงที่ติดต่อไว้ก็จะมี
<laughs> มีใครบ้างคะ
น้องมุกขวัญใจนะครับ
ว้า
กลับมาแล้วนะครับ
ว กลับมา
สาธิตตาต่ำไม่ว่าจะเป็นเช
เอามาดามอกดิ
นจังแทงกกกล้วยนะครับเนาะ
เสียงเพลว
เสียงแพรวมือสกลจันปองนะครับเดี๋ยวจะมาเรียนเลย
โอ้คือซิมวนแท้เหรอ
รวมทีมนะครับเนาะ ซุ่มแม่งกีนานะครับแลนทั้งเรื่องแน่นอนนะครับ
ให้เล่นน้ำเด้อ
ให้เล่นเยอะให้เล่นเยอะ
ให้เจ้าได้เล่นน้ำแน่
เป็นแบบ มีกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับมาทำกิจกรรมณหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
อ๋อแห้งเนี่ยยัน FC บ่ได้ยิน
มาทำกิจกรรมณหมู่บ้านแห่งหนึ่งณทุ่งหมาหอน แทนที่เขาจะสนุกมาทำกิจกรรมแต่สิ่งที่เขาได้กลับไปก็คือความสยดสยองน่ากลัว
ไม่ <laughs> อะไรสาธิตอะสาธิตอะ cast ยัง casting นักแสดงหรือยัง
อาทิต ย์ยังไม่ได้จะเปิดรับสมัคร cast นะครับกำลังทำโลโก้อยู่ รับสมัครนักแสดงนะครับ บท สามารถเล่นได้ทุกบทนะครับ นางเอกหน้าตาดีนะครับ
เอาแต่หน้าตาดีเหรอ หน้าตาบ่ดีเล่นได้บ่
แสดงเป็นนักศึกษานะครับ รจรินก็จะเป็นคู่เป็นพานักเรียนมา
ฉันเป็นครูดิ
เข้าค่าย
โอ้สิคือดอกขนาดนะเอาสาธิตเราสาธิตจะเป็นอะไรดี
สาธิตนี่ก็จะอยู่ในแก่งในหมู่บ้านนี่นะครับ แก่งเดียวกันนี่ละ
เป็นตะเมื่อนเนาะสาธิตเนาะ
รวมนักแสดงคับคั่งนะครับ
ว่าแต่ว่าสาธิตตอนนี้เขาดังแล้วนะค่าตัวเขาน่าจะแพงนะเธอ แพงไหมสาธิตค่าตัวเนี่ย
ไม่ได้
มันเตี้ยงดอกมันต้องมีเดา
จะไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ใช่ก่อนใช่ไม่ใช่ก่อน
ไม่เนี่ยแบบมัน
ว่าเออจะไปใส่จะไปเนี่ยปั้นปลาเนี่ย
จะไปบ้านมา
พามาได้เบ้วะ
ซักนี่ก็ได้
นี่ทีมนี่ที่ปั้นข้าวเดียว
ผู้ใหญ่
ไงทำได้ยังไง
ไหนเดี๋ยวนี้
ซักในเบิดบ้านตัวเครื่อง
แต่ว่าซักเองเด้ แต่ว่านี่มันเป็นเครื่องอันถังเดียว เครื่องสองถังมันไม่ใช่เครื่องอัตโนมัติ
ไปหยอดเหรียญจะไปหยอดเหรียญ
อ๋อที่ไปหยอดเหรียญนั่นบ่
เดี๋ยวไปหยอดเงิน
แม่นนี่ไปน้ำหาผู้สาวบัลลาเวบ่
พนักงาน
วันอาจารย์ว่ามีแผน
ไม่แน่นะครับ อาจจะมีน้องโฟนะครับ
เอา
comeback กลับมา
น้องโฟเล่นนะแม่นบ่ดิหน่วยสาธิตไม่ได้ถอนตัวแม่นบ่ สาธิตจะไม่ถอนตัวใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวคุยกับน้องโฟก่อนว่าจะมาเล่นไหมนะครับมาเล่นนี่จะเป็นนักศึกษา
ยังไม่ได้อีก
เป็นนักศึกษาสาธิตอย่ามานักศึกษาประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
เราติดตามนะครับ
อ๋อปอบไม่ใหญ่มาวะเดี๋ยว
งานคืองานนะครับตอนนี้ ทีม casting กำลังไป casting ปอบอยู่อำเภอเดชอุดมครับ
อ๋อ
กำลังถ่ายส่งมาให้เบิ่งครับเรามาสมัครกันสิ
ต้องสักวะสักวะ
เราพาย่ายแล้วมาสมัคร
ปอบยายมาณทุ่งหมาหอนแห่งบ้านนาแก่
ปัจจุบันนักเกียงแต่คิดว่า
บ่เอานะตั้งซื้อไม่ติเฮ็ดป้ายหมู่บ้านไม่ติ
ใช่ครับ
ว้ายคือสิลงทุนแฮงแท้เหรอ
อาจจะเป็นป้ายไม้นะครับเป็นพังๆเนี่ยฮักมากจริงๆทางเข้าจะเป็นทางเดินหินแฮและคอยดูนะครับ สักกรินเป็นทีมพ็อปนะครับจัดสถานที่นะครับ มีแบ่งเป็นงานไหม
แบ่งเป็นสายงาน
เป็นงานคนนี้ดูแลนี่
production อาหารและเครื่องดื่มสถานที่ location
เนี่ย
บท นักแสดงอย่างสี่บ่
เวลาถ่ายปั๊บปั๊บปั๊บให้เป็นมืออาชีพ
ฉันขอดูบัญชีและการเงินได้ไหม
แผนกบัญชีครับ
ฉันขอดูบัญชีและการเงินได้ไหม
บัญชีก็จะมีข้าวกล่องแล้วก็น้ำเปล่า แล้วแรกก็ขวดเขียวมันก็ยังพอเปลือง มีกี่หลายดอกสีอันเปลืองเงี้ยวรู้
อ๋อ
ไอ้บ่เหมือนไง
แน่
เบิกเงินอีกแล้ว
มันก็จะเงี้ย เบิร์ดเอาเบิร์ดเอาว่า2,000อ่ะ แล้วอีก1,000ไม่เบิร์ดได้บัตรเนี่ย เบิร์ดเลยครับเหลือ1,000เดียว
เบิกอีกแล้ว
งง หมดแล้วครับเงินเดือนสาธิตเบิดล่ะ
แล้ว
ฮะ
บ่แล้ว
เออแสดงว่าเบิกของพี่เอาเด้อโอ้คือสิบ่ได้ให้เป็นก้อนตัวล่ะจังซั่นน่ะ
เอ้าให้มันก็เบิดตัวเนาะจำ
อ๋อต้องทยอยให้สิ
ให้มันปี เออ ให้2,000ก็เบิด2,000ให้มัน
มันไป4 มื้อติล่ะ <laughs> เบิดจากพันบางใดเนี่ย เออ
เดี๋ยวจับ
สาธิตไปยื้อใส่ก็เลี้ยงหมูค่ะโอ้ยอาเสียสาธิตน่าดูสิเนี่ยกินข้าวไหมเนี่ยเสี่ยปุ๊แล้วเฮ็ดจังนี่กับข้าว
จำแม่จำแม่
กิน
บ้ายนั่น
โอ้ย
กินเนี่ย
อันนี้สมผักสมผักเซียน อันนี้อย่างนี้
เจียวคาแซ่บๆครับ
เจ้าค่ะ
จำมือ
อันนี้ปลาอย่างคือเหลือแต่ก้าง
อันนี้ปลา ปลากดทั่งครับ
เอาคือว่ายาเอานั่นมาให้อึบไก่
หมกไก่
อ๋อหมกไก่
เบิ่งให้แม่มดขึ้นมาจัก
เตี๋ยโอเคโอเค หาข้าวกินก่อนเด้อค่ะ นี่ข้าวเหนียวเปิดไว้ โอเคฝากไว้ด้วยนะคะกับ หนัง ปอบไม่เยมาณทุ่งหมาหอน
บอกยังมานะ
<laughs> กินบักแตงโม ท้อ
หวาน
หวานมากสาธิต
โอ้หวานหลาย
เอาสิมึงดูเสี่ยปุ๊พาให้กินได้นี่
เสียผู้เหล่าวะ
เป็นไง รสชาติคล้ายๆที่กินขวดเขียวไหม เออลิ้นเลือกหาอันนี้กันเนี่ยนี่อันนี้นี่ นะคะ กินนะ โอ๊ย
วัดเกิดแล้วครับ
หวานอยู่
แซ่บปะ เดี๋ยวพาหัวหน้าไปซักผ้าตอนนี้พาปันผ้า
อ๋อพี่สาธิตจะไปซักผ้า
ใช่ซักผ้าที่บ้านละเว
แบบนี้นะ
ซักผ้าบ้านละเว
เอาไปทิ้งไว้ซื้อกระมาอ่านก่อน ไม่นั่งเฝ้าอยู่บ่
เออชั่วโมง20 นาทีเข้าไป
โอ้ยมันหนักแน่น
เดี๋ยวอาจจะไปเอา
หมึกแตงโม
มีดราม่าบ่เมื่อคืนเนี่ยมีบ่
หวานเนี่ย
มีดราม่าอย่างบ่เมื่อคืนบ่มีบ่
บ่
เอ้าเมื่อคืนนี่ได้ข่าวว่า
แล้วไง
บ้าน ME กลับมาแล้วไผกลับมา
ครับเล่นจง
ใช่
อ๋อน้องทัดกลับมาเนาะค่ะเนาะ ดีต้อนรับนะคะเดี๋ยวมือหนามือฮื้อปุ่นละเดี๋ยวไปถ่ายคลิปให้ จ้ะ กินบักแตงโมกับสาธิตก่อน
โอ้หวานหวาน
หวานอยู่หวานอยู่ หวานอยู่ค่ะ
เจ้าของเว้นเราบ่มีคนมามื้อนี้บ่ลูกพี่เมื่อวานบ่ ฮะ
ไปเราอย่างผู้นี้ไม่น่าใช่นะ
แต่พ่อนี่อยู่พ่อตอนหนึ่งอยู่
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดแล้วค่ะถ่ายเด่นๆมันมวนๆเนาะค่ะเนาะแจ้งข่าวสาธิตกลับมาแล้วนะคะสาธิตกลับมาแล้วหลังจากที่หายไป4 วันนะคะ โอ้เราไปพ่อมินิซีรีส์
เลยจะให้มาท้ายเคยหรอ
ไม่มาก
<laughs> บายบายเด้อค่ะเด้อบายบายจ้า